กังวลอะไรคะ
ก็เรื่องสัญญาที่จะโอนทรัพย์สินของอาจารีมาเป็นชื่อผมนะสิ
ทำไมเหรอคะ
ก็มันทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีอาจารีมาเซ็นยินยอม
เราไปกันแบบไม่ต้องเอาอะไรของเขาไปเลยได้ไหมคะ หมอเป็นคนเก่ง หมอทำงานที่ไหนก็ได้
จะให้ผมพาคุณกับลูกไปลำบากได้ยังไง อีกอย่างนะ ผมตั้งใจทำงานมาตั้ง หกเจ็ด ปี ผมก็ต้องได้อะไรบ้างสิ เงินเก็บที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีเยอะ ที่จะให้คุณกับของขวัญเนี่ย สบายไปได้ตลอด ตอนแรกอะ ผมก็ตั้งใจจะใช้วิธีรับมอบอำนาจ แต่ทนายที่ดูแลเรื่องนี้อยู่อะ บอกว่าทำไม่ได้
คุณเคยบอกว่าหมออาจารีป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหนักใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นเราก็ปล่อยให้เขาเป็นหนัก จนแก้ไขอะไรไม่ได้เลยสิคะ
นี่คุณหมายความว่า
หมายความว่า เราสามารถยัดเยียดการตัดสินใจที่อันตรายให้เขาได้ไงคะ
นภา คุณพูดอะไรออกมา
นภารักหมอ อยากให้หมอมีความสุข อยากให้เราได้อยู่ด้วยกัน ผู้หญิงคนนั้นใจร้ายกับเรามากเลยนะคะ เขาทำให้เราต้องพลัดพรากกันมาตั้งหลายปีนะ
ไม่ ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องมาทำเรื่องเลวร้ายแล้วก็เสี่ยงแบบนั้นอีก
อ๋อ
นภา ผมรักคุณ ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องมาทำอะไรแบบนั้นอีกอะ ผมรู้ ว่าคุณทำอะไรก็ได้ เพื่อเรา คุณทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะให้เราได้อยู่ด้วยกัน ผมรู้
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยม